ผมจะเขียนด้วย A นะครับ B C แล้วก็ D คราวนี้วิธีที่จะพับกระดาษนี้นะครับให้สามารถตัดด้วยกรรไกรเพียงครั้งเดียวแล้วก็ได้วงกลมทั้งแปดวงนี้ออกมาพร้อมกันดูให้ดีๆนะครับว่าจะต้องพับยังไงก่อนอื่น ผมจะต้อง พับตรงเลขสองนี้นะครับ พับครึ่งนี้ก่อน นะครับ แนวตั้งแถวที่สองนะครับกับสามเนี่ย ต้องพับครึ่งอย่างนี้นะครับ สองกับสามพับก่อนนะครับวงกลม ก็จะบรรบรรจบกันแบบครึ่งวงอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ สองกับสามผมพับสองแล้วก็พับสามอีกที หลังจากนั้นเราจะพับตรง B กับ C เหมือนกัน โดยที่พับครึ่งของ B ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็พับ C นะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ต่อไปผมก็พับครึ่งหนึ่งมันแนวทะแยง พับครึ่งแนวทะแยง แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งเป็นแนวทะแยงอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าจุดวงกลมของผมนี่นะครับ มาอยู่ซ้อนกัน หมดแล้วนะครับอ้าวดูให้ดีๆนะครับคราวนี้ผมเพียงใช้กรรไกร ตัดแค่เพียง ครั้งเดียวเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ และสิ่งที่ผมได้ก็คือ ทะดา วงกลมทั้งหลายหายไปหมดแล้วครับ อยู่ที่นี่หมดแล้วผมได้วงกลมออกมาแปดวงพร้อมกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับวงกลมแปดวงถูกตัดออกมา จาก กระดาษนี้เรียบร้อยหมดแล้ว มหัศจรรย์ไหมครับลองไปทำดูสิครับ